สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
อย่าบุกแรง ผู้ไม่เคยแพ้
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยันนะฮะก็นะ อย่าบุกแรงผู้ไม่เคยแพ้นะครับนะวันนี้ช่างยันก็จะปะทะ กับผู้นี้ไม่เคยแพ้ใครนะครับนะ มาเดี๋ยวเรามาชมกันนะวันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลเช่นเคยนะครับ อย่า บุกแรง ผู้ไม่เคยแพ้นะ ก็ อย่าบุกแรงนะครับก็มีมากับเรตติ้งที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ โอ้โหสกอร์นะฮะยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับศูนย์นะครับ วันนี้ช่างยันก็จะมาปะทะปะมือด้วยนะฮะ นะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเพื่อนๆว่า อย่าบุกแรงเนี่ย แน่นอนไหมนะครับนะ วันนี้ช่างยันก็มากับม้ายงขวาอีกแล้วนะฮะ โอ้โหอย่าบุกแรง ท่านนี้มากับม้า มังกรสลับนะครับ แต่ในช่างยันเอาเรือมากดนะก็ ก็ไม่รู้นะฮะอยากจะเล่นอะไรก็เดินไปนะครับนะ แทงเบี้ยขึ้นไปปูเป็นสามเบี้ยนะฮะ อยากจะเอาหน้าขุนออกอ่ะของกินตัดมาก็เอาไม้กินเข้าไป แต่ตรงนี้นะ ขุนก็จะอยู่ลำบากนะอ้าวก็แทงเสริมขึ้นมาโอ้ฝังสูงนะ ตรงนี้เราได้เราเสียเปรียบนะเพื่อนๆนะ โอ้โหเขาแทงแบบนี้มาอีกแล้วนะ เรากินไม่ อ๋อเรากินได้นะแต่ว่ามันไม่สวยงามนะครับ เอามามาอีกตัวอีก โอ้โห ท่านนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นะครับ แต่นี้ถ้าผมจะแทงม้าก็ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่อยากให้มันเป็นเป็นเกมปิดนะครับก็ต้อง กินตัดเข้าไปนะครับ ต้องการให้เป็นเกมเปิดนะฮะ วัดกันไปเลยนะฮะ แต่นี้ เขาก็ใช้ม้ามายืนแท่นโอ้โหแท่นตรงนี้สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะ เออเขาหาแท่นได้นะเรายังไม่มีแท่นเลยนะครับนะ แล้วโคนตัวหลังเราก็ยังไม่ได้ใช้ด้วยนะติดกับขุนเรืออีกสองลำนะครับ ตรงนี้ผมก็พยายามปูเบี้ยขึ้นไปนะครับปูเป็นสามเบี้ยนะ กะว่าจะโจมตีด้านซ้ายบ้างขวาบ้างนะ นะ คู่ต่อสู้เขาก็หลบขุนไปนะผมก็ระเบิดแล้วนะครับ ระเบิดเบี้ยออกไปเลย โอ้เขาไม่กินด้วยนะเขาแทงม้านะครับถ้าผมกินหมายเขาหงายเขากินม้านะ แต้มนี้ถอยกลับมาก็เสร็จเขาเลยนะครับโอ้โห เอานะฮะ ดูแล้วนี่ สงสัยจะเป็นท่านรองแล้วนะครับนะ คงจะไม่ใช่ผู้กำกับแล้วนะฮะ มายืนแท่นสวยงามนะครับ อือหือท่านอย่าบุกแรงนะฮะ แสดงว่า เป็น ผู้มีฝีมือนะครับอัน ร้ายกาจมากนะครับ เขารู้จักจังหวะรู้จักการทำทีรู้จักตำแหน่งนะฮะ แต่นี้ผมก็พยายามนะหมุนม้านะครับอ่าเห็นไหม ผมหมุนม้ามาจะไปยืนที่เม็ดนะครับเพื่อเพื่ออะไรไหมครับเพื่อนๆนะเพื่อจะไปต่อม้าเขาออกนะ เอาตัวเก่งเขาออกไป โอ้โหไม่รู้ว่าหมุนมาตำแหน่งไม่ดีหรือไงครับเขากินสองตำแหน่งนี้แล้วก็กินตีลุกเข้าไปโอ้โห โคนขาดก็ต้องมาผูกอีก โอ้โห เขากล้ากินขนาดนี้นะครับเพื่อนๆนะแสดงว่าจังหวะเขา เขาต้องเห็นอะไรบางอย่างนะครับซึ่งตอนนี้ ผมก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็ถอยมาไปจับเบี้ยผมก็เอา เอาเม็ดขึ้นไปผูก เขาก็ปูเบี้ยขึ้นมาอีกอือหือกินก็ไม่ดีอีกนะ กินก็ใช้เม็ดขึ้นมาอีกโอ้โห แสดงว่า ท่านอย่าบุกแรงนี่ ช่ำชองมากนะครับ เขาเรียกอะไรม้ามังกรสลับนะครับ รู้จักตำแหน่งดีแล้วก็เล่นกับม้าโยงขวาได้ดีมากเลยนะฮะ แต่นี้เขาพยายามหมุนม้าเห็นไหมหมุนม้าจะมาต่อม้าอีกอ๋อมาต่อม้าเราไม่ได้นะ มีม้าตัวเดียวมาต่อก็ กินเข้าไปดิ นะอย่าเอาไว้ กินเข้าไปเลยถ้ามาต่อนะ ยังไงดีนะอ๋อเขาถอยโคนเราก็ถอยม้าบ้าง หาตำแหน่งใหม่ เสริมโคนแล้วก็เสริมม้า เขาเขาอะไรมาเรือกินเรือไหม โอ้โหเสริมโคนมาแต้มนี้ อืม เสริมโคนมาแต้มนี้ ผมก็เห็นว่า เบี้ย อ่าไม่ใช่เบี้ยครับเม็ดเม็ดตำแหน่งนี้มันมันผูกด้วยโคนตัวนี้ไม่ค่อยสวยนะ ก็เลยโยกไปใหม่นะครับ โยกไปใหม่เอา เขามาแทงเอาโคนมาแทงม้าแล้วก็ นะก็เห็นแล้วนะ ก็ยอมให้เขากินไป เราก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะก็ยอมให้เขากินไป แต้มนี้ ผมก็เอาโคนขึ้นไปผูกม้าไว้ด้วย โอ้โหตำแหน่งนี้เขาตีลุกนะฮะตีลุกเรากินเขาลุก เราก็กินเข้าไป โอ้โหพลาดแล้วครับเพื่อนๆนะ กินไวไปจัดนะ เขาใช้เม็ดไอ้ใช้เบี้ยมาแทง ลุกเลยโอ้โหตอนนี้ โอ้ยเป็นรอง เป็นรองแล้วนะ เอา เขากินเรือมาตรงนี้อีกโอ้ยกินแยกซ้ายขวาซ้ายขวานี่ เราก็ต้องกินนะเรือก็ต้องกินเรือเราก็กินลูกอีกตัวหนึ่ง กินเม็ดอีกโอ้โห เอานะเนี่ยเพื่อนๆท่าน บางท่านนี่ที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ บางท่านก็อยากจะเห็น ช่างยันแพ้บ้างอะไรบ้างนะนี่นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ ก็ ค่อนข้างจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะก็แทงลุกมากินมาเราก็หมดนะแล้วจบเลยนะครับชีวิตอ่ากินแรกก็ไปนะแล้วก็เบี้ยด้านซ้ายมือก็ขาด โอ้โห ขาก็สั้นกับเขานะโคนไปไม่ได้เอา จะกินเม็ดเขาก็มาผูกอ้าวเขากินไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเพื่อนๆครับณตรงนี้ก็ จะไปยังไงได้นะมันไปไม่ได้นะนะชีวิตนะ เกมนี้ สงสัยจะไม่รอดนะตอนตีลุกเข้าไปอีกแล้ว โอ้ อือหือเอา มามาจับกินอีก ขยับโคนเบี้ยขาดโอ้โหตำแหน่งตรงนี้นะ โอ้ my god นะครับโอ้ my god ตีลุกเข้าไปอีกทีนึงไม่รู้จะทำอะไรฮะ เขาปิด เขาปิด ปิดกินม้าเขาโดนกินลุกโอ้ นะ ดูแล้ว เกมนี้ น่าจะ จบนะเพื่อนๆนะ จบแน่นะช่างยันนะ อดรนทนไม่ไหวนะไงไงก็ต้อง คิดว่าน่าจะต้องยอมแพ้ไปนะครับนะ ดันโคนไปจิบกินม้าเขากินเบี้ยไปพลางๆนะหมดหมดทุกตัวนะ ขึ้นไปลุกอะไรก็ไม่ได้นะครับ นะ โห คุณบุกอย่างแรงนะครับแรงจริงๆนะครับวันนี้นะ เอา มาแต้มนี้โคนเรากลับไม่ได้อีกถอยกลับมาผูก ให้ขุนผูก โอ้มันก็ไม่ ไม่ได้อะไรนะครับนะนี่ เขาเดินกลับมาแต้มนี้นะโคนตายอีกนะเพื่อนๆนะเห็นไหม แต้มอย่างนี้เขาคิดดีนะ คิดดีมากนะครับเพราะว่าโคนไปไหนไม่ได้ ผมก็ต้อง ขอยอมแพ้นะครับ
ก็เอาเกมที่ช่างยันแพ้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ้างนะครับนะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ชอบนะครับเพราะว่านะ มันก็ต้องมีแพ้มีชนะนะครับในการเล่นหมากรุกนะครับ ก็เอา ไว้ดูเป็นตัวอย่างนะครับในการแพ้นะฮะ ว่าเราแพ้เขาตรงไหนแต้มไหนนะครับแล้วก็เอาตรงนั้นมาพยายามปรับปรุงนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับ พรุ่งนี้มีอีกหนึ่งเกมนะครับกับ อย่าบุกแรง ผู้ไม่เคยแพ้ สองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย